เรียนคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวประสบพร ไชยสาร สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนเบญจลักษ์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จากการที่ได้ทำการ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระ และทำการศึกษาสภาพปัญหา พบว่าหลังจากหยุดเรียนออนไลน์ที่บ้านเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดสภาวะ learning loss หรือการเรียนรู้ที่ถดถอย ก็คือการสูญเสียทักษะความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา จากที่ควรจะได้รับการพัฒนาอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงอายุ ซึ่งภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอยนี้สามารถเกิดขึ้นได้ ในเวลาปกติทั่วๆไป ก็อย่างเช่นตอนที่ปิดเทอมเป็นระยะเวลานาน หรือหยุดเรียนเป็นระยะเวลานาน แต่ครั้งนี้จะยาวนานกว่าปกตินะคะ จึงส่งผลกระทบให้กับนักเรียน เวลากลับมาเรียนออนไซต์จริงๆ เนื่องจากช่วงเรียนออนไลน์ นักเรียนต้องใช้เวลาในการเรียนผ่านคอมพิวเตอร์ จอคอมพิวเตอร์ หรือมือถือเป็นเวลานานๆนะคะ อาจจะส่งผลให้นักเรียนเกี่ยวกับนอกจากสายตานะคะ ก็มีปัญหาตามมา ก็คือปัญหาการติดมือถือ ทำให้นักเรียนขาดจินตนาการ ไม่สมาธิสั้นนะคะ สื่อสารน้อย อยู่แต่ในโลกโซเชียล อารมณ์ฉุนเฉียว ไม่อยากร่วมกิจกรรมหรือสั่งเข้าสังคมเข้ากลุ่ม สมาธิสั้น ไม่เข้าใจ ไม่อยากเข้าเรียน แล้วก็เรียนไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งหลบเรียนก็มีค่ะ และบางคนนะคะ ก็ย้ายกลับภูมิลำเนาตามผู้ปกครอง ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม เพราะนั้น ดิฉันเองในฐานะครูนะคะ ก็อยากจะนำรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่นะคะ ที่มาใช้ในห้องเรียนเพื่อพัฒนา เพื่อแก้ปัญหาตัวนี้ด้วย ก็คืออยากลดการใช้มือถือในห้องเรียน อยากให้นักเรียนกลับมาสื่อสารกันมากขึ้น พูดกันมากขึ้น แล้วก็สนุกกับการเรียนมากขึ้น ก็เลยนำการสอนแบบ ซี แอล ที หรือที่เรียกว่า Communicative Language Teaching นะคะ ก็คือการสอนเพื่อการสื่อสาร แต่จะทำยังไงในเมื่อการสอนเพื่อการสื่อสารแล้วเราก็ต้องการสอนไวยากรณ์ไปด้วย ก็เลยนำเข้ามาในเรื่องของ present perfect นำรูปแบบการสอนนี้จัดการเรียนการสอนตามทฤษฎีเลยค่ะ ก็คือมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ พูดอ่านจำทำความเข้าใจและนำกลับไปใช้ด้วย มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เพื่อพัฒนาเทคนิคการสอนของดิฉันเอง สอนสื่อสารด้วยนะคะ ก็จะเน้นให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น ก็เริ่มจากคุณครูนะคะ คือในช่วง lead in คุณครูก็นำภาพ ภาพกิจกรรมมาให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะแต่งประโยคเอ่อเกี่ยวกับ present perfect นะคะ ที่ ที่นักเรียนไม่เคยเห็น เพราะว่าเป็นภาพของคุณครูในอิริยาบถที่นอกเหนือจากในห้องเรียนนะคะ นักเรียนก็รู้สึกตื่นเต้นจากที่เห็นนะคะ ในห้องเรียน รู้สึกตื่นเต้น กับ ภาพหรือกิจกรรมที่คุณครูได้ทำ แล้วก็ได้มาร่วมกันแต่งประโยคนะคะก็จะเห็นว่ามีนักเรียนบางคนนะคะ บางคนบางคนก็ ตื่นเต้น พูดผิดพูดถูก แต่ก็มีเพื่อนๆนะคะ ช่วยๆกัน ช่วยกันแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ครูก็ไม่ นิ่งนอนใจนะคะ ก็เสริมแรงนักเรียนด้วย โดยการให้รางวัลนะคะ ให้รางวัลกับคนที่ตอบถูกนะคะ ต่อมาเลยครูก็เลยเมื่อนักเรียนเริ่มเริ่มสนใจละคุณครูก็เลยเริ่ม ขั้นต่อไปเลยค่ะ ก็คือขั้น presentation นำความรู้ใหม่นะคะ ต่อยอดจากความรู้เดิม ก็คือนอกจาก present perfect แล้วเรายัง สามารถนำมาเป็นทำเป็นประโยคคำถาม ได้คือ have you ever ซึ่งจะเป็นการต่อยอดจากเรื่องเดิม เน้นเข้าไปอีกว่า คุณเคยไหม ให้นักเรียนได้ฝึกถามและตอบ นะคะ จากบัตรบัตรภาพนะคะ บัตรภาพและบัตรคำที่คุณครูจากใบงานที่คุณครูให้นะคะ แล้วทีนี้หลังจากนั้นครูก็จะเริ่มให้นักเรียน practice ขั้นต่อไปเลยค่ะ practice ก็คือให้นักเรียนสนทนาให้ฝึกนะคะ จับคู่สนทนา โดยที่คุณครูให้บัตรภาพ ซึ่งในบัตรภาพมันก็จะมีคำบัตรคำด้วยนะคะ คู่ละสิบใบ ก็จะแบ่งกันคนละห้าใบนะคะ สลับกันถามตอบ ในขณะนั้นก็คุณครูก็ได้ให้แบบบันทึกไปด้วยนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้เขียน อันดับแรกเลยต้องสนทนาก่อน ลองฝึกถามก่อน ถ้าถามถูกต้องจากบัตรภาพที่ให้นะคะ ถามถูกต้อง ครบห้าคำแล้ว ครูก็ให้เวลานักเรียนนะคะ ในการลงบันทึกว่ามีเขียนมีคำถามอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็สลับบัตรคำกัน สลับบัตรภาพนะคะ ก็คือ ถามกัน ห้าคำแรกและห้าคำที่สอง เพื่อที่จะใช้ในกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือกิจกรรม Mingle หลังจากที่นักเรียนทบทวนแล้วเรียบร้อยได้พูดกับคนอื่น นะคะ นอกเหนือจากคู่ของตัวเองเพื่อนที่สนิทของตัวเอง ได้เริ่มพูด เมื่อพูดได้ระยะหนึ่งนะคะ ครูก็ให้กลับมาทบทวนใน ประโยคดูใน แบบฝึก แบบบันทึกนะคะ ว่านักเรียนได้ ถามถูกไหมเขียนเนี่ยอะไรยังไง ถามเพื่อนตอบว่าอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นสุดท้ายขั้น production ขั้น production เนี่ยคุณครูได้ให้นักเรียนจับกลุ่มให้นักเรียนจับกลุ่ม โดยที่ให้คัดเลือก นะคะ คัดเลือกประโยคที่นักเรียนรู้สึกประทับใจของแต่ละคนในกลุ่มเลยค่ะ ของสมาชิกทุกคนในกลุ่ม คัดเลือกประโยคที่ประทับใจ ห้า ประโยคนะคะ ของคนอย่างเนาะ เพื่อที่จะนำเสนอนะคะ ในกระดาษชาร์ตที่คุณครูแจกให้ แล้วก็ มี ปากกา นะคะ เมจิกสีให้นักเรียนตกแต่งให้สวยงาม ตามความพอใจเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะไม่นาน เพราะว่าเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถพูดออกมาได้เป็นความจริงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะทุกคนเลยมาช่วยกันตรวจนะคะ แล้วก็ชื่นชมผลงาน ของตนเองแล้วก็ของเพื่อนๆ จะสังเกตได้ว่า นักเรียนสามารถสังเกตเห็นว่าข้อประโยคใดที่เพื่อนๆในกลุ่ม นะคะที่แต่งผิดนะคะ เขียนมาผิด ก็ได้ช่วยกันตรวจทานแก้ไขให้ถูกต้องว่าจะต้องแก้ไขยังไง เขียนเป็นยังไง ผิดตรงไหน คนที่ไม่กล้าก็ได้ แชร์ความรู้กับเพื่อนมากขึ้น เพื่อนำไปใช้แล้วสรุปเป็นรูปแบบได้ถูกต้องคุณครูนะคะ ในท้ายค่ะ คุณครูได้มอบหมายงาน ให้นักเรียนจำลองสถานการณ์นะคะทำคลิปสั้นๆ สัมภาษณ์เพื่อนนะคะจับคู่สัมภาษณ์ทำคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้โพสต์ลงใน สื่อ Facebook กลุ่มของห้องนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้ามาติชมชื่นชมนะคะ ให้เพื่อนได้เห็นว่าเราได้ไปนำไปใช้ในสถานการณ์จริงเป็นอย่างไร ที่สัมภาษณ์นอกเหนือจากที่เรียนในห้อง นักเรียนคิดเองเลยค่ะครีเอทีฟเองว่าจะสร้างประโยคไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายในขั้นตอนสุดท้าย ก็ได้ให้ นักเรียน แสดงความคิดเห็นว่าชอบหรืออยากแก้ไขประโยคนะคะ หรืออยากแก้ไขกิจกรรมที่เรียนมา และช่วยกันสรุปด้วย ว่าที่เรียนมาในวันนี้ ใช้ในตอนไหนใช้ยังไงโครงสร้างเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อนักเรียน จะเห็นได้ว่า นักเรียนเข้าใจ กันหมดนะคะ แล้วได้ทำทุกคน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบนี้ทำให้นักเรียนได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น ครบทุกคนในห้อง มีจินตนาการนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ เห็นได้ว่า ไม่ได้ใช้มือในห้องเรียนไม่ได้ใช้มือถือเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ได้ใช้มือถือเลย ก็ตรงตามที่ตรงตามที่ดิฉัน อยากจะให้เกิดขึ้น นะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ